สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการต่อตัวแอมมิเตอร์นะครับ เพื่อวัดกระแสตัวมอเตอร์นะครับที่เป็นมอเตอร์1เฟส2สายนะครับ ในคลิปต่อก่อนหน้านี้นะครับก็คือผมเคย สอนการต่อไปแล้วแต่ว่าเป็นแอมมิเตอร์ที่เป็นชนิดแบบต่อตรงนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็คือเป็นชนิดที่เราต้องใช้ ร่วมกับตัว CT นะครับ current transformer นะครับ ก็คือหม้อแปลงนะครับ ก็คือต้องใช้ร่วมกันนะครับที่เป็นไม่ใช่เป็นชนิดแบบต่อตรงนะครับ เป็นชนิดที่เราต้องต่อเข้ากับตัว CT ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปหาซื้อนะครับ ต้องสังเกตดู นะครับก็คือตัว CT ที่เราจะทำการซื้อนะครับนั่นก็คือกล่องของเขานะครับตัวนี้ ที่ผมได้ซื้อมาพอดีผมมีแอมมิเตอร์ตัวนี้อยู่นะครับ แอมมิเตอร์ของผมก็คือมี นะครับวัดกระแสได้ ถึง30แอมป์นะครับถึง30แอมป์นะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวหม้อแปลงนะครับตัว CT ที่เราจะทำการซื้อมาต่อเข้า กับตัวแอมมิเตอร์เพื่อวัดกระแสตัวมอเตอร์นะครับ ต้องเป็นขนาด30แอมป์เหมือนกันนะครับนี่นะครับขนาด30/5นี่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือกล่องของเขานะครับ ถ้าแอมมิเตอร์ของเพื่อนนะครับเพื่อนๆเป็น100แอมป์อย่างนี้นะครับเราก็ต้องซื้อตัว CT ที่เป็นแบบ100แอมป์นะครับก็คือต้องเป็นคู่กันแล้วก็ต้องขนาดเท่ากันนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขนาด30แอมป์นะครับ เขาก็จะมีขนาดบอกอยู่ก็คือถ้าเราทำการสั่งซื้อเขาก็จะมีขนาดให้เราเลือกอยู่นะครับก็ต้องเลือก ให้ตรงกันนะครับขนาดตัวแอมมิเตอร์และตัว CT นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์นี้ก็ผมก็จะทำการต่อให้เพื่อนๆดูแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือ ใช้ตัวเมนเบรกเกอร์นะครับ1เฟส2สายแล้วก็ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับก็คือเราจะวัด ตัวกระแสของตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มการต่อวงจรกันเลยนะครับ โดยที่ผมจะทำการพ่วงนะครับผมใช้แบบเส้นสั้นๆให้เพื่อนๆดูง่ายนะครับ ตัวแอมมิเตอร์ตรงด้านหลังนะครับ ก็จะมี ขั้วบวกนะครับ หรือหมายเลข1นะครับ แล้วก็ที่เป็นขั้วลบก็คือหมายเลข3นะครับอันนี้คือขั้วบวกนะครับ อันนี้ก็คือขั้วลบหมายเลข1กับหมายเลข3นะครับอันนี้ก็คือตรงด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัว CT นะครับ ตัว CT ตรงนี้นั่นนะครับเพื่อนๆสังเกตดูก็คือจะมี S1 นะครับแล้วก็เป็น S2 นะครับ S1 กับ S2 นะครับทางด้านนี้ก็จะเป็น P1 นะครับแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็น P2 นะครับ S1 S2 ก็ มีบอกนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ S1 S2 เดี๋ยวเราก็มาทำการพ่วงนะครับ ตัว CT เข้ากับตัวแอมมิเตอร์กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการต่อสายเข้าไปที่ตัว CT เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราต่อเข้าไป2เส้นเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ2เส้นนะครับแล้วเราก็เอา2เส้นนี้นะครับ เราก็ดูอันไหนเป็น S1 S2 นะครับทางด้านซ้ายนะครับเป็น S1 ทางด้านนี้เป็น S2 นะครับ สีแดงกับสีดำนี่นะครับตรงปลอกนี่นะครับ สีแดงก็คือ S1 นะครับ ทางด้านนี้นะครับ S1 นะครับ เราก็จะไปต่อเข้าขั้วบวกของตัวแอมมิเตอร์นะครับ S1 นะครับ เราก็ต่อเข้าที่ ขั้วบวกนะครับหรือหมายเลข1นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ S2 นะครับS2 เราก็ต่อเข้าที่หมายเลข3นะครับหรือขั้วลบนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับเข้าที่ตัวเมนเบรกเกอร์ ก็คือตรงขาเข้า ผมก็ได้ทำการต่อสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ตรงตามขั้วเลยนะครับอันนี้ก็จะมีบอกอยู่นะครับ LN นะครับ แล้วก็ตรงขาออกนะครับ ตรงขาออกผมก็จะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับที่เป็นเส้นลายนะครับเส้นมีไฟนะครับ เข้าไปตรงเมนเบรกเกอร์ขาออกนะครับ เข้าไปที่ main breaker ขาออก ก็อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเส้นลายนะครับ เราก็จะมาทำการสอดผ่านตัว CT นะครับ สอดผ่านตัว CT ทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น P1 นะครับ เป็น P1 ทางด้านนี้ก็จะเป็น P2 นะครับ อันนี้เราก็จะสอดผ่านตัวทางด้าน P1 นะครับ สอดผ่านทาง P1 นะครับออกมานะครับ อันนี้สอดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือผมให้เพื่อนๆแบบดูง่ายๆนะครับ แล้วก็เส้นมอเตอร์ของเรานะครับ มอเตอร์ของเราก็คือเป็นมอเตอร์1เฟสนะครับก็จะมีแบบ2สายอยู่แล้วอย่างนี้นะครับที่ออกมาจากตัวมอเตอร์นะครับ เราก็จะเอา1เส้นนะครับ จะเอา1เส้น นะครับมาพันรวมกันนะครับกับเส้นที่เราต่อออกจากตัว main breaker นะครับ อันนี้ก็คือเรามาพ่วง ต่อถึงกันเลยนะครับ1เส้นนะครับของตัวมอเตอร์ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ สอดผ่านตัว CT นะครับ จาก P1 จาก main หลักนะครับ สอดผ่านมาออกฝั่ง P2 นะครับ แล้วก็จะไปเข้าตัวมอเตอร์นะครับ1เส้น แล้วก็อีก1เส้นนะครับ ของตัวมอเตอร์นะครับ อันนี้เราก็จะไปจ้ำตรงนะครับจ้ำตรงเข้าไปเลยที่ตัว main breaker ขาออกนะครับทางฝั่ง neutral นะครับ1เส้นนะครับตรงด้านนี้ ก็จ้ำตรงเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำการ ผมก็จะทำการจ้ำไฟเข้ามานะครับที่ main breaker นะครับ เราก็จ้ำให้ถูกขั้วตามขั้วนะครับขั้วลายขั้ว neutral นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้จ่ายไฟเข้ามาที่ตัว main breaker เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการตรวจเช็คไฟนิดนึงว่าถูกขั้วหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ถูกขั้วนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นเส้นลายนะครับด้านขวาก็จะเป็น neutral นะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการทดสอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวผม ขยับกล้องนิดนึง ผมทำการ on main breaker ขึ้นนะครับแล้วเพื่อนๆก็ดูที่ การ นะครับวัดค่ากระแสของตัวมอเตอร์นี่นะครับตัวนี้นะครับว่ากินกระแส อยู่ที่กี่แอมป์นะครับ มอเตอร์ของเราทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็กินอยู่9 แอมป์กว่านะครับ9 แอมป์กว่านะครับแต่ว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูที่ตอนสตาร์ทนะครับ ผมปิดตัวมอเตอร์ก่อนนะครับ เวลาสตาร์ทของตัวมอเตอร์นะครับเพื่อนๆสังเกตดูเข็มของแอมมิเตอร์ก็คือจะตีขึ้นสูงมากนะครับเพราะว่า เวลาการสตาร์ทครั้งแรกของตัวมอเตอร์นะครับจะเป็นแบบ1เฟสหรือ3เฟส นะครับก็จะ สวิงก็คือจะกินกระแสเยอะนะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ พอ run ไปได้แป๊บหนึ่งนะครับค่ากระแสก็จะคงที่นะครับ เดี๋ยวผมการ on เพิ่มเข้าไปเลยนะครับตอนนี้ ในผมดับแล้วนะครับมอเตอร์แต่ว่าอันนี้ก็คือยังเหมือนกับว่าติดอยู่นะครับหมุนอยู่เดี๋ยวผมทำการ on เข้าไปเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตดูที่เข็มของแอมมิเตอร์นะครับ จะสวิงขึ้นสูงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับสำหรับการต่อวงจร แอมมิเตอร์นะครับคู่ตัว CT นะครับ